สวัสดีนะครับเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณครูไก่อูในวิชา ประวัติศาสตร์นะวันนี้จะว่าด้วยเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้จะว่าด้วยเรื่องของ ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรเดี๋ยว มาศึกษากันนะโอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในประวัติศาสตร์นะครับชีวิตที่เปลี่ยนแปลง นะครับก็ตามนี้เลย การใช้ชีวิตในแต่ละช่วงเวลานั้นเนี่ย ย่อมต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยเราจะหยุดอยู่ที่ยุคใดยุคหนึ่งไม่ได้เพราะว่าโลกเนี่ย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยย่อมมีการพัฒนา นะครับตามการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะ อย่างคนสมัยก่อนเนี่ย จากเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไปไหนมาไหนเขาก็พายเรือ ปัจจุบันนี้เราจะพายเรือไปบิ๊กซีโขทัยได้ไหมนะ โอ้โหตายเลยวันก็จะถึงเปล่าก็ไม่รู้นะ ซึ่งทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราต้องปรับตัว ให้เท่าทันต่อสิ่งใหม่ๆ และที่สำคัญก็คือ ต้องยอมรับสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนไป จะได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข สรุปก็คือ เราต้องไม่ยึดติดนะครับเราต้องไม่ยึดติด เราต้องปรับตัวให้ได้ทีนี้เราลองมาดูนะครับว่า เมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเริ่มจากของเล่นเลยนะ ของเล่นในสมัยก่อนเนี่ย น้องจะเห็นว่า ครั้งอดีตเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่ของเล่นเนี่ยจะไม่ต้องเสียเงินเสียทอง อย่างในเนี้ยเขาเรียกว่าม้าก้านกล้วยอยากจะเล่นกันก็นู่นเลยไปที่ต้นกล้วยเลย แล้วก็ตัดเขาเรียกว่าตัดใบกล้วยตัดกาบกล้วยออกมาทำเป็นม้าเล่นกันปุเลงปุเลงได้ออกกำลังกายด้วยไม่เสียเงินเสียทองนะครับ เล่นได้หลายคนด้วยนะครับ สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนด้วยอันนี้อะไร เดินกะลานะวิธีการเล่นก็คือเอากะลามะพร้าวที่ใช้แล้วเนี่ย มันมีรูอยู่แล้วนะกะลาเนี่ยมันมีรูอยู่แล้วเอากะลาที่ใช้แล้วก็มาร้อยเชือกแล้วก็ฝึกเดิน นะครับ ไม่เสียเงินเสียทองนะไม่เสียเงินเสียทอง มาดูปัจจุบันบ้างของเล่นปัจจุบัน นี่เลย รถบังคับ ก็ทันสมัยดีครับ คันหนึ่งก็แพงน่าจะหลักร้อย สวยๆหน่อยก็หลักร้อยไปปลายอาจจะ600-700อะไรเงี้ยนะครับ แล้วตอนนี้ที่กำลังระบาดเลยนี่ เป็นเกมมือถือนะคุณครูก็ไม่ค่อยรู้ว่าอะไรเนี่ยเทพยอนไหมเนี่ย จะเกม ROV ป่ะครูก็ไม่ค่อยจะรู้นะนะครับเห็นไหม เล่นแต่โทรศัพท์อย่างเงี้ยนะนี่คือของเล่นในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสียเงินเสียทองนะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกันจะไม่ใช่คำว่าไม่ค่อยไม่ได้ออกกำลังกายกันเลยละ ต่อมาการเดินทางนะครับการเดินทางเนี่ย ในอดีตส่วนใหญ่คนเราเนี่ยจะเดินทางโดยการใช้เรือเป็นหลัก เหตุเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย เมืองแต่ละเมืองเนี่ย ชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ ตั้งชุมชนหรือตั้งบ้านเรือนเนี่ยอยู่ใกล้แม่น้ำ นะครับอยู่ใกล้แม่น้ำ เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ไงเมื่อก่อนเขาไม่ได้มีห้างอะไรเหมือนอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะทำไร่ทำนาเขาก็จะตั้งบ้านตั้งเรือนกันอยู่แถวแถวแม่น้ำ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะไปไหนมาไหนเขาก็จะใช้เรือเป็นหลักนะครับใช้เรือเป็นหลัก คนสมัยก่อนนี่ว่ายน้ำได้เกือบทุกคนนะครับคนสมัยนี้นี่ไม่รู้ยังไงเนาะ การเดินทางในปัจจุบันบ้างนี่เลย การเดินทางในปัจจุบันนี่เขาเรียกรถคอกหมูนะสุโขทัยเมืองเก่า นะครับ รถคอกหมูเดี๋ยวนี้มีเปล่าก็ไม่รู้นะครับไปไหนมาไหนก็สะดวกสบาย คนมีตังค์หน่อยก็นี่เลยขึ้นรถนี่เลยเป็นรถบัส หูช้างนะเห็นไหมเขาเรียกหูช้างรถบัสหูช้างหรือเปล่า นะเห็นไหมครับปัจจุบันก็ ไปไหนมาไหนนี่ก็ ขึ้นรถโดยสารอย่างเดียวนะครับ สบายใจดีรวดเร็วปลอดภัยด้วยปลอดภัยดีด้วยนะ ต่อมาที่อยู่อาศัย อดีตที่อยู่อาศัยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะทำด้วยไม้บ้านเรานี่แหละส่วนใหญ่จะทำด้วยไม้ นะครับ ใช้คนเยอะเลย บางบ้านนี่ที่สวยๆนี่เป็น50-60 คนเลยนะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะ แต่ในปัจจุบัน ไม้มันหายากแล้วส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นบ้านปูนนะครับทำเป็นบ้านปูน นะ แพงด้วยหลังแค่นี้ก็โอ้โหหลายแสนนะครับหลายแสนรวมที่ดินด้วยก็น่าจะเป็นล้านนะครับ ต่อมายานพาหนะ สมัยก่อนเนี่ย การเดินทางกับยานพาหนะนี่เป็นของคู่กันนะครับยานพาหนะก็คือเป็นสิ่งของที่เราใช้เดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง จากเมื่อก่อนก็จะใช้เกวียน เกวียนก็เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการเดินทางในอดีต เกวียนตัวเกวียนจริงๆมันก็จะเป็นไม้นะครับเป็นไม้มีล้อทำจากไม้ นะครับแต่ว่าตัวมันเองอะ เดินทางไปไหนไม่ได้ มันจะต้องใช้วัว จะต้องใช้วัว มาเป็นตัวลากจูงนะครับนี่คือสมัยอดีตนะ เดินทางก็ช้า กินลมชมวิวไปเรื่อยเราจะไปเร่งวัวให้วัวมันวิ่งก็ไม่ได้ ภาพล่างนี้เป็นภาพม้านะเป็นภาพม้า เดินทาง โดยการใช้ม้าเขาเรียกม้าเร็วเงี้ยนะครับ ต่อมาในปัจจุบันโอ้โห ยานพาหนะในปัจจุบันมีความทันสมัยมากนะครับแพงด้วยนะอย่างรถซุปเปอร์คาร์คันนี้ก็ ไม่รู้เท่าไหร่น่าจะเกินหลัก10 ล้านนั่นแหละแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ นี่โอ้โหนี่รถมอเตอร์ไซค์เป็นไงครับ อย่าไปขี่อย่างนี้นะลูก ถ้าไม่ชำนาญหรือชำนาญก็ไม่ควรขี่ลูกงี้เขาเรียกขี่รถหวาดเสียว ผิดกฎหมายด้วย ก็ปัจจุบันนี้ก็จะใช้การเดินทางประมาณเนี้ยนะลูกนะ ต่อไปร้านค้า ในสมัยอดีตก็ มักที่จะใช้คือมักจะหาบไปขายนะต่อรองกันได้หาบไปขาย เป็นขนมพื้นบ้านนะครับ คือกินได้เลยอ่ะกินปั๊บก็ทิ้งได้เลยเพราะส่วนใหญ่ห่อก็จะใช้ใบตองห่อเอา มาในปัจจุบันเนี่ยนะร้านค้าในปัจจุบัน เข้าห้างกันอย่างเดียวครับคุณครูเชื่อเหลือเกินนะ 80-90% เนี่ยหิวปั๊บเข้าห้างน้อยจัดที่จะไปตลาดนะครับ ของก็แพงต่อรองราคาก็ไม่ได้นะ เสี่ยงโควิดด้วยนะ ทีนี้เรามาดูข้อดีและข้อเสีย ของอดีตกับปัจจุบันบ้าง อดีตข้อดีของอดีตก็คือประหยัดนะครับอย่างเช่น เครื่องไม้เครื่องมือเช่นของเล่นเนี่ยเราสามารถใช้วัสดุจากธรรมชาติเนี่ย มาทำเองได้นี่คือข้อดีไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ข้อดีข้อที่2ก็คือมีปฏิสัมพันธ์ในครอบครัว ก็คืออะไรครับเช่น เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยของคนสมัยอดีตเนี่ยต้องรวมกันทำร่วมกันทำจะแยกกันทำไม่ได้ไม่งั้นมันเสร็จช้า อย่างกับข้าวเนี่ยรวมกันทำกับข้าวเนี่ยโอ้โหคนสมัยก่อนนี่จะต้องแบ่งฝ่ายเลยนะไอ้คนนี้หุงข้าวไอ้คนนี้ทำกับข้าวคนนี้ไปหั่นผักหั่นอะไรก็จะเกิดการปฏิสัมพันธ์กันในครอบครัวเกิดความเข้าใจกันนะครับ ข้อที่3ร่างกายแข็งแรงเพราะอะไรครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยกิจกรรมของคนในอดีตเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายทั้งนั้นไม่แต่การละเล่นนะครับเป็นการละเล่นนะครับ เป็นการออกกำลังกายทั้งนั้นเช่นม้าก้านกล้วยก็ต้องใช้แรงของตัวเองนะเดินกะลาก็ต้องใช้แรงของตัวเอง ตีจับเอ้ยอะไรเอ้ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นคนในอดีตเนี่ยน้องลองสังเกตดูนะ คนอายุ 80 เนี่ย 70 80 สมัยก่อนเนี่ยโหยังแข็งแรงอยู่เลยนะ แต่ถ้าคน 70 80 ในปัจจุบันนี้โอ้โหเจ็บออดๆแอดๆนะครับ ต่อมาข้อเสียของอดีตเนี่ยข้อเสียของกิจกรรมในอดีตเนี่ยนะครับ คืออะไรหนึ่งลำบากในการใช้ชีวิต ใช้เวลามากนะครับลำบากในการใช้ชีวิต เช่น เราจะกินข้าวทีนึงเนี่ยถ้าเป็นปัจจุบันก็เอาข้าวใส่ หม้อหุงข้าว รอสักครึ่งชั่วโมง เอาไข่ใส่ไปในหม้อหุงข้าวด้วยก็ได้รอครึ่งชั่วโมงก็ได้กินละ นะครับแต่ในอดีตนี่มันไม่ใช่อย่างนั้นต้องหุงด้วย เตาถ่านกว่าจะได้กินก็เป็นชั่วโมงนั่นแหละครับนี่ยังไม่รวมถึงการทำกับข้าวด้วยนะ ข้อที่2ข้อเสียก็คือเดินทางเสียเวลาก็แน่นอนนะครับ ปัจจุบันนี้เราอยากไปสุโขทัย อยากไปเชียงใหม่อยากไปน่านนี่วันเดียวรู้เรื่องวันเดียวได้เลยไปถึงเลยแต่สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหใช้เกวียนใช้ม้าเนี่ย มันวันเดียวมันจะถึงไหมนะระยะทางต้อง500โล400โลเนี่ย เป็นอาทิตย์ซะมั้งเนี่ยนะการเดินทางเสียเวลามากนะครับต่อไปข้อเสียข้อที่3ก็คือบางกิจกรรมเนี่ยใช้จำนวนคนมากเพราะว่าเครื่องทุ่นแรงมันไม่ค่อยมี เครื่องทุ่นแรงไม่ค่อยมีก็เลยใช้จำนวนคนมากเช่น การทำนาสมัยก่อนนะ การทำนาเนี่ย ต้องใช้คนเยอะมากเลยเพราะว่าต้องใช้แรงคนในการหว่านข้าว การเก็บเกี่ยวการอะไรเงี้ยนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยการทำนาในปัจจุบันเนี่ย มีเงินอย่างเดียวก็จ้างเครื่องเอา จ้างเครื่อง ทั้งดำนาทั้งหว่านทั้งไถอะไรใช้เครื่องหมด ประมาณว่าไร่นึงนี่คนคนเดียวก็สามารถทำได้นะครับแต่สมัยก่อนนี่ทำไม่ได้นะครับเพราะเขาไม่มีเครื่องทุ่นแรงไง นะต่อมาในปัจจุบัน ข้อดีก็มีนะครับในปัจจุบันก็คือสะดวกสบายขึ้น นะทำอะไรก็สะดวกสบายไม่ต้องไปรอเหมือน ไม่ต้องไปยุ่งยากเหมือนกับสมัยก่อน อย่างสมัยก่อนเนี่ยคนสมัยก่อนเนี่ยเขาอยากจะเรียนเนี่ยนะ เขาต้องไปซื้อกระดานชนวนมากระดานชนวนก็คือเป็นหินที่สามารถขีดเขียนได้โอ้โห ลำบากยากเย็นนะครับ ต่อไปข้อที่2ประหยัดเวลา อย่างที่คุณครูบอกไปนะครับปัจจุบันเนี่ยมันมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ ทันสมัยมากขึ้นหลักๆเลยก็คือทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลามากขึ้น นะครับ3ลดขั้นตอนในการทำงานหมายความว่าไงหมายความว่าลดขั้นตอนในการทำงานหมายความว่างานบางชิ้นเนี่ย แทนที่จะต้องทำอยู่ 3-4 วันเนี่ยบางทีทำวันเดียวก็เสร็จละ เช่น สมัยก่อนเนี่ยใช้เครื่องพิมพ์ดีดนะในการ ทำใบงานในการทำแผนการสอนอะไรเงี้ย บางทีใช้ต้อง 3-4 วันเหตุเพราะอะไรเพราะว่าพิมพ์ดีดเนี่ยถ้าเกิดมันผิดตัวหนึ่งปั๊บต้องโละทิ้งใหม่เลยยิ่งเป็นหนังสือราชการด้วยจะพิมพ์ผิดไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น หนังสือราชการในสมัยก่อนนี่กว่าจะออกได้นี่บางวันนี่ ใช้เวลาออกนี่นานมากนะครับ แต่ปัจจุบันนี่ใช้คอมพิวเตอร์เลยผิดก็ลบเขียนใหม่ได้ในโปรแกรม Word ลดขั้นตอนในการทำงาน 4 ตอบสนองความอยากง่ายขึ้นหมายความว่า ขอแค่มีเงินอย่างเดียวอยากได้อะไรก็ได้หมด นะครับ ต่อมาข้อเสียของปัจจุบันข้อเสีย สินค้าบางชนิดสิ้นเปลืองคือไม่จำเป็นต้องมีแต่ ก็ เห็นเพื่อนเขามีก็ต้องอยากมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยกูจะสู้คนอื่นก็ไม่ได้ ครูก็เห็นนะบางอย่างนี่มันไม่จำเป็นต้องมี เช่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยโอ้โหพ่อเครื่องแม่เครื่องลูกเครื่อง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่าสินค้าเนี่ยบางชนิดเนี่ยมันสิ้นเปลืองเกินไป2ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างหมายความว่าไงหมายความว่า บางคนเนี่ยเล่นโทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืนเลย เล่นแต่เกมดู YouTube หรือบางทีการเรียนเนี่ยเราเรียนก็จริงแต่พอเราเรียนเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย เราก็ออกมาเราก็ไม่ได้ไปคุยอะไรกับเพื่อนเลยบางคนเถียงคุณครูบอก หนูก็คุยกับเพื่อนทางโทรศัพท์ทางไลน์ทางอะไรแต่มันก็ไม่สู้ที่เรามาเจอกันจริงๆได้หรอกนะครับแต่ในภาวะโควิดเช่นนี้ก็เป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ ข้อ3กิจกรรมบางอย่างสร้างผลเสียก็แน่นอนครับ กิจกรรมบางอย่างสร้างผลเสีย โดยเฉพาะกับร่างกายเราเนี่ย เช่นถ้าเล่นโทรศัพท์ไปมากๆสายตาก็จะเสื่อมไว นะ เช่น ถ้าเราไปกินผักปัจจุบันเนี่ย ผักสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ใช้สารเคมีนะทำให้ผักสมัยก่อนเนี่ยมันไม่สวยเหมือนกับผักในปัจจุบัน นะครับ แต่ว่าข้อดีของผักสมัยก่อนเนี่ยก็คือมันไม่มีสารเคมีแล้วก็กินก็ได้เต็มที่แต่ในปัจจุบันเนี่ยคนมันเยอะจะรอให้ผักโตตามธรรมชาติก็คงไม่ทันกินไม่ทันขายเขาก็เลยใช้ ยาฆ่าแมลงบ้างใช้ปุ๋ยเร่งโตบ้างอะไรบ้างนะครับก็เลย พอคนกินเข้าไปเนี่ยก็เลยส่งผลเสียแก่ร่างกายนะครับนี่คือข้อเสีย 4 มักเกิดการแข่งแย่งกันในบางกรณีก็อย่างที่คุณครูบอกไปแล้วนะครับ อย่างโทรศัพท์เนี่ย มันเปลี่ยนใหม่เกือบทุกเดือนแหละมีรุ่นใหม่ๆมาบางทีเราเห็น บางที มีผู้ชายคนนึงเนี่ยโอ้ยโทรศัพท์เรารุ่นเก่าละอยากได้ของเพื่อน อยากได้ของคนอื่นก็ไปจิ้งเขาเรียกว่าก็ไปจี้ไปปล้นเขาใช้กำลัง เพื่อไปแย่งของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีเหมือนกันแต่ว่า ไม่ดีเท่าของคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับมักเกิดการแข่งแย่งกันในบางกรณีนะครับ สรุปก็คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ดังนั้นเราจึงควรเลือกใช้สินค้าและบริการให้เหมาะสมแก่ตัวเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับเนื้อหาประวัติศาสตร์วันนี้ก็พอแก่กันเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
ตัวเองที่หน้ากระจก